สวัสดีครับ ผม สปิริซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันศุกร์ช่วง ต้นเดือนนะครับที่ 2 กันยายนครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันและพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์อย่างละ1คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ LINE @Tiger 999กันได้นะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับฮอฟเฟนไฮม์ทั้ง2ทีมออกสตาร์ทผลงาน4เกมแรกเก็บได้9แต้มเหมือนกันนะครับวันนี้ครับดอร์ทมุนด์ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับและภาพรวมเนี่ยเกรดนักเตะดูดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าดอร์ทมุนด์ในยุคของเทรนเนอร์แอดินแทซิกยังขาดความลงตัวนะครับเกมรับยังมีปัญหาหลุดง่ายนะครับและแนวรุกเห็นชัดนะครับว่าการเสียเออร์ริงฮารันออกไปรวมถึงเซบาสเตียนอาแรเนี่ยยังต้องรอเช็คความฟิตนะครับตรงนี้ครับทำให้จังหวะจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากนะครับเป็นทีมที่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งตั้งแต่ที่เปลี่ยนเทรนเนอร์มาใช้อังเดไบเทนไรเทอร์กลายเป็นบอลที่มีความครบเครื่องมากขึ้นนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับแท็กติก 3-3-2-2 มีความลงตัวเกมรับเริ่มเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับและแนวรุกนักเตะอย่างจอร์จินโย รุตเทอร์ กิชชา เพอร์เมล คริสตอฟ บาลการ์เนอร์และอังเดคามาเดตเนี่ยเล่นกันเข้าขาจังหวะการเข้าทำหลากหลายและโต้กลับเนี่ยอันตรายเป็นอย่างยิ่งกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ดอร์ทมุนด์นะครับเป็นต่อที่1เมตรนะครับผมมองว่าโอกาสที่เสือเหลืองเนี่ยจะชนะขาดเนี่ยเป็นเรื่องยากกัดฟันครับเชียร์บอลลองเชื่อว่าฮอฟเฟนไฮม์ครับทรงนี้สู้ได้อย่างน้อยครับไม่น่าแพ้ขาดและมีโอกาสกินเต็มด้วยการบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับในคู่นี้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเซนต์แพทริกพบกับฟินฮามนะครับเซนต์แพทริกผลงานภาพรวมซีซั่นนี้ทำได้ดีนะครับและวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านยังต้องการฮึดต่อนะครับเพื่อรุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับรับมือกับทางฟินฮามนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนนี้ภาพรวมเนี่ยต้องบอกนะครับว่าโอกาสที่ฟินฮาร์ฟจะอยู่รอดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ผลงานเกมนอกรังเนี่ยก็หวังพึ่งค่อนข้างลำบากนะครับกำแพงคู่นี้ก็เปิดมาให้ที่เซนต์แพทริกนะครับเป็นต่อที่ 0.75 กับ 1 เมตรนะครับถือว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่เป็นของแพงที่น่าเชียร์นะครับมองว่าเซนต์แพทริกครับจะเบียดชนะได้และมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์บอลต่อเชียร์ทางเซนต์แพทริกนะครับวันนี้ครับ2คู่ที่คลิปนี้ฟุตบอลคืนวันศุกร์นะครับเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์และเชียร์เซนต์แพทริกนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ